ជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គហៅថាតថាគត
นะ
ប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនជាប់នៅក្នុងបញ្ញត្តិថាជាតថាគតទេវាគ្រាន់តែជាសមតិបញ្ញត្តិដើម្បីជាការហៅគ្នាបាននៅក្នុងការសន្មត
ที่พระคุณเจ้าก็เข้าใจว่าเหมือนกันที่ยอมรับว่าสิ่งที่อย่างเช่นเห็นนั่นก็คือเป็นเห็นน่ะ
ไม่ใช่ยอมรับ ยอมรับคือเรายอมรับ แต่เข้าใจถูกต้องว่าเห็นไม่ใช่เรา
ก็มีธรรมกถึกผู้แสดงธรรมที่กัมพูชาบางท่านเขาก็แสดงอย่างนี้ ว่ายอมรับความจริงเนี่ย ใช่ก็คือว่ายอมรับความจริงก็มีความสุขไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วเข้าใจความละเอียดไหม
ហើយយល់នៅភាពល្អិតល្អន់ដែរទេ
អត់ទេ។
ไม่เข้าใจ
ถ้าไม่เข้าใจความละเอียดละความเป็นเรารับความจริงไม่ได้ ยังคงเป็นเรา เรา เรารับความจริง
ដូច្នេះនៅតែជាយើងហ្នឹងដែលយើងហ្នឹងអ្នកទទួលស្គាល់ការពិតយើងហ្នឹងឯងអ្នកទទួលស្គាល់ការពិត
ถ้าเป็นเราก็เป็นอัตตา
បើសិនជាយើងហ្នឹងក៏ជាអត្តាហ្នឹង
พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะเป็นอนัตตา คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ฟังธรรมะเป็นอัตตาทั้งหมด
พุทธัง สารนัง คัจฉามิ
បដិបត្តិយល់ធម៌នៅអ្វីដែលវាកំពុងតែប្រកបវាកំពុងកើតឡើងហើយនឹងកំពុងរលត់ចូលរួមប៉ុណ្ណឹង។
พระคุณเจ้าตอบว่าการปฏิบัติเนี่ยก็คือการพร้อมนะครับการพร้อมก็คือว่าอย่างเช่น ยอมรับนะครับการยอมรับอย่างเช่นว่าเดี๋ยวนี้มีกลิ่นที่ไม่ดีไม่น่าพอใจก็คือเรายอมว่าแค่เป็นอาเหตุกะ ไม่ใช่เป็นเราแค่เป็น อาเหตุกะนะครับแล้วก็เป็นการที่ยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดและดับ นี่คือการปฏิบัติ
พระธรรมลึกซึ้งสุดที่จะประมาณได้ เพราะเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ถ้าไม่ฟังคำของพระองค์ เป็นคำของแต่ละคนเอง ไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้ มีสิ่งที่มีจริงเป็นสัจธรรมะ เพราะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง จึงไม่ใช่อริยสัจธรรม อริยสัจธรรมเป็นปัญญาที่สามารถรู้ความจริง ประจักษ์แจ้งความจริง เพราะฉะนั้นหนทางซึ่งเป็นมรรคที่จะรู้ความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสหนทางนั้น อริยมรรคสัจจะเป็นสัจจะที่สี่ของอริยสัจจะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรก ถ้าไม่เข้าใจในความเป็นธรรมะซึ่งเป็น อนัตตา ก็จะพยายามไปรู้สิ่งที่กำลังมี ความพยายามมีจริงเป็นธรรมะแน่นอน แต่เป็นการพยายามผิด เป็นมิจฉามรรค เพราะความเข้าใจผิดทำให้พยายามผิด เพราะฉะนั้นความเข้าใจผิดเกิดเพราะไม่รู้ความจริง ถ้าไม่ละ การติดข้อง เพราะไม่รู้ความจริง จะไม่รู้ว่าขณะที่ต้องการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขณะนั้นเป็นอริยสัจธรรมที่สอง ขณะนี้นะคะ ความไม่ละเอียดทำให้เราไม่สามารถเข้าใจความจริงที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องพูดถึงความจริงทีละหนึ่งลักษณะ ถ้าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเกิดแล้วดับ ไม่เป็นใครและก็ไม่มีใครสามารถทำให้เกิด ฉะนั้นหนทางคือเข้าใจความจริงว่าเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิเป็นอนัตตาหรือเปล่า
ជាអនត្តា
ก็เป็นอนัตตาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเราไปปฏิบัติได้ไหม
ដូច្នេះតើជាយើងទៅបដិបត្តិនឹងបានដែរទេ
មិនបានទេ។
เพราะฉะนั้นเป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉามรรค
ไม่ได้ครับ
เป็นหนทางผิดเพราะไม่สามารถที่จะทำให้ประจักษ์แจ้งความจริงที่กำลังเกิดดับเดี๋ยวนี้ ปัญญาเกิดไม่ได้ถ้าไม่ตรงต่อความเป็นจริง จึงต้องมีสัจจะบารมีตั้งแต่ต้นว่าอะไรเป็นหนทาง ไม่ทราบพระคุณเจ้ายังมีข้อสงสัยหรือเปล่า
ដូច្នេះគុណម្ចាស់មានអីបន្ថែមទៀតទេដូចណាបន្តតិចទៀត
នឹងអត់មានអីទេគ្រាន់តែចង់ចូលរួមខាងដើមឯងដោយសារញោមគាត់សួរថាគាត់អត់ដឹងថាអ្វីជាការបដិបត្តិចឹងទៅក៏ចង់ចម្រើនពរខាងញោមថាការបដិបត្តិនឹងការយល់ព្រមនៅធម៌អ្វីដែលវាកើតឡើងចង់ចម្រើនពរញោមអញ្ចឹងណា
ណា
ញោមតែគាត់ញោមអាចារ្យគាត់សួរទៅគាត់ហើយគាត់ដឹងអត់ដឹងថាអ្វីទៅជាការបដិបត្តិចឹងការបដិបត្តិអ្វីដែលយើងយល់ព្រមនៅធម៌ដែលវាកើតឡើងវារលត់យើងយល់ព្រមនឹងហើយទៅជាការបដិបត្តិតាមពុទ្ធឱវាទរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភាគឧទាហរណ៍ថាឮត្រឹមតែជាការឮឯងឮហើយវារលត់ទៅបាត់
นะก็น่าจ้องแผนนังศึกษา
ហ្នឹងហើយ
เนี่ยพระคุณเจ้าก็ ค่ะก็ พูดถึงว่าเข้าใจว่าการปฏิบัติเนี่ยคือการที่แบบพร้อมยอมรับ ในสิ่งที่ มีแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป ใช่ไหม มี
ยอมรับเป็นอัตตาไม่ใช่อนัตตา
ដូច្នេះនៅពេលដែលយើងគិតថានៃការព្រមទទួលហ្នឹងគឺជាណាជាអត្តាមិនមែនជាអនត្តាលោកចាស់
វាជាអត្តាមានន័យថាយើងមិនប្រកាន់នៅអ្វីដែលជាយើងគ្រាន់តែយើងព្រមទទួលនៅតាមអ្វីដែលវាកើតឡើងប៉ុន្តែយើងមិនបានប្រកាន់ថាយើងទេដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គហៅថាតថាគត
ណា
ប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនជាប់នៅក្នុងបញ្ញត្តិថាជាតថាគតទេវាគ្រាន់តែជាសមតិបញ្ញត្តិដើម្បីជាការហៅគ្នាបាន នៅក្នុងការសន្មត
ណា แต่ไม่กระดาษจงบแผลจะนึกคืน ที่พระคุณเจ้าก็เข้าใจว่าเหมือนกันที่ยอมรับว่าสิ่งที่อย่างเช่นเห็นนั่นก็คือเป็นเห็นน่ะ
ไม่ใช่ยอมรับ ยอมรับคือเรายอมรับ แต่เข้าใจถูกต้องว่าเห็นไม่ใช่เรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความละเอียดของธรรมะ เป็นจิต เป็นเจตสิก เป็นรูป และเป็นเจตสิกอะไร เป็นรูปอะไร เป็นจิตอะไร เพราะฉะนั้นลักษณะที่ยอมรับไม่ใช่ลักษณะที่เข้าใจ ที่ยอมรับเป็นเรายอมรับแต่ไม่เข้าใจว่าเป็นความจริง
ដូច្នេះអាការដែលយើងព្រមថាទទួលហ្នឹងគឺជាខ្លួនយើងហ្នឹងវាមិនមែនជាការយល់លោកចាស់ជាបញ្ញាណា
ถ้าเข้าใจความจริง ความเข้าใจคือปัญญาไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นปัญญาเป็นภาวะขณะนั้นที่เข้าใจความจริง
ដូច្នេះបញ្ញាហ្នឹងគឺជាភាវៈណាដែលយល់នៅការពិតខណៈនោះ
ไม่ใช่ฟังอะไรก็ยอมรับ ฟังอะไรก็ยอมรับ นั่นคือเรา แต่ธรรมะเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งไม่ใช่เรา ความเข้าใจถูกไม่ใช่การยอมรับ แต่เป็นความเห็นที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรายอมรับเห็นผิดว่าเป็นเรา แต่ไม่ใช่เราเพราะเป็นความเห็นที่ถูกต้องตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นถ้ายอมรับเป็นอัตตา ถ้าเข้าใจเป็นสภาพของธรรมะชนิดหนึ่ง เป็นปัญญาเจตสิก ขณะที่เข้าใจไม่ใช่ยอมรับแต่รู้ความจริง ข้อสำคัญที่สุดเป็นเรามาแสนนาน ไม่ได้เป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง จนกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้ความจริงว่าที่เข้าใจว่าเป็นเราเป็นอนัตตาทั้งหมด ต้องเป็นคนตรง
ត្រូវតែជាបុគ្គលត្រង់
อะไรถูกอะไรผิด
អ្វីខុសអ្វីត្រូវ
มิฉะนั้นไม่สามารถที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในความลึกซึ้งได้
អ្វីត្រូវ
តាមពិតយើងដឹងអាការយល់ព្រមហ្នឹងតាមពិតបើសិនយើងគិតថាអាការយល់ព្រមជាខ្លួនយើងហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែធម្មតាព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខព្រះអង្គសម្ដែងជាពីរយ៉ាងទី1សមតិសច្ចៈហើយទី2បរមត្តសច្ចៈ
ណា
សមតិសច្ចៈដើម្បីយើងកំណត់គ្នាហៅបានហើយបរមត្ថសច្ចៈគឺអ្វីដែលកើតឡើងគឺជារូបធម៌និងនាមធម៌ដែលកើតរលត់ប៉ុន្តែគ្រាន់តែយើងអាចកំណត់ថាអូអ្នកនេះយល់ព្រមអ្នកនោះយល់ព្រមវាស្ថិតនៅក្នុងសមតិសច្ចៈដើម្បីការហៅគ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែពេលដែលការយល់ព្រមតាមពិតនោះគឺវាធម៌បញ្ញាថ្នាក់បញ្ញាវាកើតឡើងឃើញច្បាស់ថាអានេះវាគ្រាន់តែជាកម្មជាវិបាករបស់សត្វលោកតែប៉ុណ្ណោះឯងវាមិនមែនជាសត្វវាមិនមែនជាបុគ្គលទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែការយល់ព្រមវាគ្រាន់តែជាសមតិសច្ចៈដែលយើងលើកឡើងដើម្បីឲ្យកាន់យកបានឲ្យអាចលះនៅសេចក្តីទុក្ខបានធម្មតាកាលណាយើងមិនយល់ព្រមអានេះយើងហៅថាយើងប៉ុន្តែតាមពិតអាការយល់ព្រមហ្នឹងជាតួនៃបញ្ញាប៉ុន្តែគ្រាន់តែយើងកំណត់គ្នាថាអូយើងយល់ព្រមដើម្បីការឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវភ្លើងឆេះផ្ទះត្រូវមាតាបិតាសម្លាប់អស់មាតាបិតាស្លាប់ឬញាតិស្លាប់អញ្ចឹងកាលណាឲ្យយើងបញ្ញត្តិថាយើងមិនយល់កាលណាយើងមិនយល់ព្រមវាយើងធ្វើឲ្យយើងមានសេចក្តីទុក្ខខ្លាំងប៉ុន្តែពេលដែលបញ្ញាកើតឡើងយើងយល់ព្រមធ្វើឲ្យសេចក្តីទុក្ខយើងអស់ទៅ
ดูเหมือนพระคุณเจ้าเข้าใจว่าการที่ยอมรับอย่างเช่น มีปัญหาอะไรหรือว่าอย่างเช่น อกุศลวิบากที่เกิดขึ้นเหมือนยอมรับอกุศลวิบากนั้นก็นี่เป็นปัญญาไม่ นะครับอันนี้ท่านเข้าใจอย่างนี้ครับ
ถ้าไม่เข้าใจแล้วยอมรับ เป็นปัญญาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาแล้วเป็นอะไร ที่ไม่ใช่เรา ทุกอย่างถ้าไม่มีปัจจัยเกิดไม่ได้แม้แต่ความเข้าใจอยู่ดีๆเกิดเข้าใจได้ยังไง ฟังแล้วเข้าใจเข้าใจเกิดแล้วดับ ขณะที่เข้าใจไม่ใช่ใครยอมรับแต่เข้าใจเกิดขึ้นเข้าใจแล้วดับ
យល់ព្រម ប៉ុន្តែការដែលយល់ហ្នឹងក៏យល់កើតឡើងហើយការយល់ហ្នឹងក៏រលត់ទៅវិញ
จึงจะละความเข้าใจไม่ใช่เราที่เข้าใจ ถ้ายอมรับเมื่อไรจะไม่ใช่เรายอมรับแต่ ความจริงของการยอมรับเมื่อเข้าใจถูกต้อง เดี๋ยวนี้ธรรมะที่เกิดไม่ดับถูกไหม
នេះឥឡូវនេះត្រូវទេធម្មៈហ្នឹងដែលកើតហើយមិនរលត់ទៅវិញហ្នឹងតើត្រឹមត្រូវទេไม่ถูกต้อง
ยอมรับไหม
ព្រមទទួលទេអូខេហ្នឹងទេ
ยอมรับว่าธรรมะเกิดแล้วไม่ดับเหรอ
ไม่ใช่ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับเพราะไม่จริง
តែព្រោះមិនពិតអញ្ចឹងយើងអត់ព្រមទទួលយកព្រមទេព្រោះមិនពិតណា
ธรรมะเดี๋ยวนี้เกิดแล้วดับจริงไหม
ធម្មៈឥឡូវហ្នឹងកើតហើយរលត់តើពិតទេจริงครับ
ไม่ใช่เรายอมรับแต่ความจริงเป็นความจริงข้อสำคัญคือไม่มีเราแน่นอน ตราบใดที่ยังเป็นเราไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ยังสงสัยไหมคะ
នៅមានអីសង្ស័យឆ្ងល់ទៀតទេចាគុំចា
ដូចអត់មានអីទេគ្រាន់តែចង់វែកញែកពាក្យហ្នឹងបន្តាមពិតវាដឹងថាអ្វីដែលវាកើតឡើងវាសុទ្ធតែជារូបធម៌និងនាមធម៌វាជាចិត្តចេតសិកហើយនឹងរូបដែលកើតឡើងហើយរលត់ទៅបើដោយព្រះមានភាពអង្គសម្ដែងថាមានតែទុក្ខទេដែលកើតឡើងមានតែទុក្ខទេដែលតាំងនៅ
តែកណាចង់សួរថាគុំចាស់យកពាក្យថាបដិបត្តិហ្នឹងយកយ៉ាងម៉េចដែរទេអាចឆ្លើយមានថេរៈ
ពីដែលការបដិបត្តិហ្នឹងមានន័យថាយើងមានន័យថាធម៌អ្វីដែលយើងព្រមដែលវាកើតឡើងរលត់ទៅមានន័យថាការបដិបត្តិហ្នឹងមានន័យថាបើយើងនិយាយដល់បញ្ញត្តិយើងគិតថាមានយើងយល់ព្រមតាមធម៌ដែលវាកើតឡើងហើយវារលត់ទៅវាធម្មតាវាមានហេតុមានបច្ច័យកើតឡើងឧទាហរណ៍ចក្ខុដែលកើតឡើងតាម
គុំចាស់វែងឆ្ងាយបន្តិចមកពាក្យម្ដង ពាក្យម្ដងអត់ទោស
ហ្នឹង ឧទាហរណ៍ថាដូចជារូបកើតឡើងតាមចក្ខុវិញ្ញាណអញ្ចឹងវាមានបច្ច័យកើតឡើងហើយវារលត់ទៅវាអត់មានអ្នកណាជាអ្នកបង្គាប់បញ្ជាឲ្យវាកើតឡើងហើយវារលត់ទេ
ហើយยอมรับតែព្រមទទួលហ្នឹងទទួលយ៉ាងម៉េចទេ
ណែព្រមទទួលថាវាកើតឡើងហើយវារលត់ទៅមែន
ดูท่านพระคุณเจ้าเข้าใจว่าการปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติเนี่ยคือการที่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดแล้วก็ดับไปเหมือนว่ายอมรับอะไรมีก็มีอะไรดับไปก็ดับไปอย่างเช่น ที่ท่านพูดเมื่อก่อนนี่ก็คือว่า บ้าไม่บ้า <coughs> อย่างเช่นว่ามีใคร เผาบ้านอะไรนี่ก็ยอมรับตามอกุศลที่อกุศลวิบากท่านอาจารย์
แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
ចុះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ត្រាស់ថាដូចម្ដេចទៀត
ព្រះអង្គត្រាស់ថាគ្រាន់តែរូបធម៌ហើយនិងនាមធម៌ដែលជាអ្នកកើតឡើងវាអត់មានសត្វមានបុគ្គលទេ
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធเจ้าตรัสว่าแค่รูปธรรมและนามธรรมที่เกิดขึ้นไม่ใช่สัตว์บุคคล
เกิดระดับไหม
កើតហើយរលត់ទេ
កើតឡើងហើយក៏វាតាំងនៅតាំងនៅហើយក៏វារលត់
เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ตั้งแล้วก็ดับไปครับ
เพราะฉะนั้นใครยอมรับ
ដូច្នេះតើនរណាជាអ្នកយល់ព្រម
អត់មាននរណាជាអ្នកយល់ព្រមទេដោយសារតួបញ្ញាកើតឡើងវាប្រកបឡើងដោយខ្លួនឯង
ไม่มีใคร
ប៉ុន្តែ គ្រាន់តែយើងសន្មតថាយើងជា អ្នកយល់ព្រម
ค่ะ
ไม่มีใครที่ยอมรับแต่ปัญญาที่เกิดขึ้นก็ยอมรับครับ
ปัญญารู้ความจริงหรือไม่รู้ก็ยอมรับ
ដូច្នេះតែបញ្ញាហ្នឹងគឺដឹងនៅការពិតហ្នឹងណាបើអត់ដឹងហ្នឹងក៏ចេះតែព្រមព្រម ถาม
ค่ะถามว่า ปัญญารู้เข้าใจความจริงหรือว่าปัญญายอมรับ
ដូច្នេះសួរថាបញ្ញាហ្នឹងគឺដឹងនៅការពិតណាណាយកឬក៏បញ្ញាហ្នឹងជាការយល់ព្រមហ្នឹង
បញ្ញានឹងដឹងជាការពិតគ្រាន់តែយើងសន្មតថាយើងជាអ្នកយល់ព្រមការសន្មតមិនមែនជាការប្រកាន់
ปัญญาก็คือรู้ความจริงนะครับแต่เราพูดว่าเรายอมรับนี่ก็คือเหมือนพูดบัญญัติครับ
ค่ะ ค่ะเพราะยังเป็นเรา
จากព្រោះនៅជាយើងណាលោកចាស់នៅជាយើងពេលយើងចេះព្រមទទួលព្រមអីហ្នឹងតែបញ្ញាធ្វើកិច្ចបញ្ញាហ្នឹង
จนกว่าจะหมดความเป็นเรา
ណាតម្រាំតែអស់ភាពជាយើងហ្នឹង
เพียงฟังขณะนี้เท่านี้หมดความเป็นเราหรือยัง
ណាដូចថាយើងគ្រាន់តែបានស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងតើអស់ភាពជាយើងនៅ
នៅ
ค่ะเพราะฉะนั้นหมดความเป็นเราไม่มีความเป็นเราเป็นอนัตตาเป็นพระโสดาบัน
ណាដូច្នេះណែតម្រាំតែអស់អាភាពជាខ្លួនយើងហ្នឹងគឺនេះជាព្រះសោតាបន្នហ្នឹង
ต้องเข้าใจอริยสัจธรรมสามรอบ
ដូច្នេះត្រូវតែយល់នៅអរិយសច្ចធម៌ហ្នឹង3ជុំ
ขณะนี้เป็นการเข้าใจเมื่อฟังเท่านั้น
ដូច្នេះខណៈនេះនឹងត្រឹមតែការបានដែលយល់នៅខណៈដែលបានស្ដាប់ប៉ុណ្ណោះទេ
จริงไหม
ពិតទេ
ពិត
จริงครับ
อยู่ในห้องนี้เป็นธรรมะ
នៅក្នុងបន្ទប់នេះក៏ជាធម្មៈ
ออกไปนอกห้องเป็นเรา ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจธรรมะละเอียดขึ้นมากตามลำดับเข้าใจความต่างของปริยัติปฏิปติปฏิเวทะ อริยสัจธรรมสี่สามรอบเป็นอาการ12พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้หรือเปล่า
ត្រាស់អញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែគាត់ថាយើងទៅមិនទាន់ដល់
ท่านถ้าก็ตรัสอย่างนี้แล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจรอบที่หนึ่งว่าเป็นรอบที่หนึ่งเพราะฉะนั้นปริยัติรอบที่หนึ่งคืออะไร
សោតាដែលបុគ្គលអាចនេះបានគឺសោតាបត្តមៈកើតឡើងបានលែងប្រកាន់តែខ្លួនយើង
ถ้าว่าโสตาปัตติมะเกิดขึ้นก็ละความเป็นตัวตน
ไม่ใช่ค่ะยังไม่เป็นพระโสดาบันเพราะต้องมีปริยัติปฏิปติปฏิเวทะ ในอริยสัจสี่ ทั้งสี่ ครบถ้วน
គុំចាស់មានប្រសាសន៍មានម្ដងទៀតមិញថាមិញលើកណាប់
មានន័យថាដែលយើងអាចឈប់ប្រកាន់ថាជាខ្លួនយើងបានតើចលតែសោតាបណ្ណបុគ្គលមានសោតាបត្តមៈកើតឡើងបានអាចលែងប្រកាន់បាន
ท่านกล่าวว่าที่ละตัวตนได้จนกว่าที่จะเป็นโสตาปัตติมรรคจึงละความเป็นตัวตนได้ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีปริยัติใช่ไหม
ដូច្នេះត្រូវមានបរិយត្តិនឹងមែនទេ
ត្រូវមានបរិយត្តិឲ្យត្រឹមត្រូវទើបអាចបានដើរទៅដល់ផ្លូវនឹងបាន
ต้องมีปริยัติที่ถูกต้องจึงสามารถที่จะ เดินไปทางนั้นได้
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ปริยัติถูกต้องหรือยัง
ដូច្នេះឥឡូវនេះព្រះបរិយត្តិហ្នឹងតើត្រឹមត្រូវហើយឬនៅ
ត្រឹមត្រូវគ្រាន់តែវាញាតិញោមខ្លះត្រឹមតែមូលដ្ឋានគ្រឹះដំបូង
ถูกต้องแต่บางท่านก็เพียงแค่เป็นพื้นฐานเท่านั้นครับ
ไม่ได้ค่ะปริยะปริยัติปริรอบรู้ในความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เข้าใจอย่างมั่นคงจึงสามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิด รอบที่สองคือปฏิปติได้ถ้าไม่มีปริยัติอย่างมั่นคงปฏิปติเกิดไม่ได้
คำว่ายอมรับนี้ คือเป็นการแสดงธรรม ของ คนเขมร คนเขมร แสดงธรรม ส่วนมากส่วนใหญ่ก็ แสดงว่า เรียน รับความจริง
ไม่ใช่เรียนรู้ความจริงเหรอ
ครับ
รู้กับรับไม่เหมือนกัน
แต่ เป็นคนเขมรแสดง อย่าง เรียนรับความจริงหรือก็เรียนรับ ของจริงหรือก็เรียนรับธรรมะ
ทำไมไม่ใช่คำว่าเรียนรู้เข้าใจความจริง
จริงๆ
ต่างกัน
ก็มีธรรมกถึกผู้แสดงธรรมที่กัมพูชาบางท่านเขาก็แสดงอย่างนี้ ว่ายอมรับความจริงเนี่ย ใช่ก็คือว่ายอมรับความจริงก็มีความสุขไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ <coughs> แล้วเข้าใจความละเอียดไหม
ហើយយោនៅភាពល្អិតល្អន់ដែរទេ
អត់ទេ
ไม่เข้าใจ
ถ้าไม่เข้าใจความละเอียดละความเป็นเรารับความจริงไม่ได้ ยังคงเป็นเราเราเรารับความจริง
ដូច្នេះនៅតែជាយើងហ្នឹងដែលយើងហ្នឹងអ្នកទទួលស្គាល់ការពិតយើងហ្នឹងឯងអ្នកទទួលស្គាល់ការពិត
ถ้าเป็นเราก็เป็นอัตตา
បើសិនជាយើងហ្នឹងក៏ជាអត្តាហ្នឹង
พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะเป็นอนัตตา คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ฟังธรรมะเป็นอัตตาทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจถูกต้องไม่ใช่ยอมรับว่าไม่มีเราแต่ไม่เข้าใจอะไรว่าทำไมไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นปัญหาอยู่ที่ว่า ไม่ใช่ยอมรับหรือไม่ยอมรับ จะใช้คำไหนก็ได้แต่เข้าใจ สิ่งที่มี ระดับไหน
យើងអ្នកសិក្សាបរមត្ថយើងយល់បញ្ញាភាវៈនៃបញ្ញាប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថា ញាតិញោមខ្លះគាត់មិនដែលដឹងថាបញ្ញាអ្វីជាបញ្ញាផងតើយើងអាចប្រាប់គាត់ថាបញ្ញាគាត់យល់បញ្ញាជាអ្នកដឹងយល់ព្រមបានទេអញ្ចឹងមុនដំបូងយើងត្រូវតែបញ្ញត្តិថាយើងជាអ្នកយល់ព្រមដើម្បីមានន័យថាយើងសម្ដែងអំពីសម្មតិសច្ចៈដើម្បីជម្រាបដល់បរមត្ថសច្ចៈ
เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพื่อเข้าใจขึ้นถูกต้องไหมคะ
ដូច្នេះយើងស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងគឺដើម្បីយកបន្ថែមឡើងបន្ថែមឡើងមែនទេចឹងណា
ពោពោ
ก็เจริญพร
ค่ะเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น เหมือนยอมรับยอมรับยอมรับจนกว่าไม่ใช่เรา
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง สารนัง คัจฉา